จะใกล้วันงานโรงเรียนอยู่แล้วสิวฉันยังไม่หายเลย โอ้ยเครียด แย่จัง
ต้องbihaku
วันๆอยู่กับฝุ่นผ้า แล้วหน้าฉันจะมีวันหายจากสิวไหมเนี่ย
ต้องbihaku
อดนอนทีไรสิวอักเสบขึ้นทุกที ทำให้คุณหมดหล่อ
ต้องbihaku
แดดก็ร้อน สิวก็มาเหยอีก หมดรอพอดี
ต้องbihakuหมดกังวลกับปัญหาสิวทุกประเภทด้วยbihakuเจลแต้มสิวที่สกัดจากสมุนไพรไทยชะเอมและว่านหางจระเข้ที่ช่วยสมานรอยสิวและลดการอักเสบของสิวทำให้ผิวดูเนียนเรียบเพราะวิตามินเอสารสกัดจากผลไม้ที่ช่วยสร้างเนื้อเยื่อใหม่ให้ผิวคุณ
ด้วยขั้นตอนง่ายๆ เพียงทำความสะอาดผิวหน้า สะกิดหัวสิวเพื่อเปิดหัวสิว ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ทำความสะอาดหัวสิว นำเจลแต้มสิวbihakuแต้มลงที่หัวสิวเพียงเล็กน้อย เห็นผลลัพธ์หน้าใสไร้สิวภายใน1คืน
ก็เจอกับปัญหาฝุ่นละอองแบบนี้ทั้งวันเลยค่ะ โดยเฉพาะที่ใบหน้าจะทำให้เกิดเป็นสิวอักเสบขึ้นได้ง่าย พอได้มาเจอกับเจลแต้มสิวbihakuค่ะ ในเพียงแค่ข้ามคืนเดียว ก็ทำให้ใบหน้ากลับมาสวยใสได้เหมือนเดิมค่ะ
ปัญหาอย่างผมก็คือสิวอักเสบครับเมื่อก่อนผมสาวเดินผ่านผมยังไม่กล้ามองเลยครับแต่นี้ครับผมมีตัวช่วยพิเศษครับก็คือเจลbihakuครับ ไม่ว่าจะเรื่องกีฬาหรือว่าจะเรื่องสิวฮะผมชนะขาดลอยครับ
ดีใจมากเลยค่ะที่เพื่อนแนะนำให้ใช้bihakuสวยปิ๊งทันใจภายในข้ามคืนค่ะ ตอนนี้นะคะbihakuได้เป็นเพื่อนสนิทที่รู้ใจเรื่องสิวบนใบหน้าของหนูไปแล้วค่ะ
ผมต้องขอบคุณภรรยาผมและก็เจลแต้มสิวbihakuด้วยครับ ที่ทำให้หน้าผมกลับมาหล่อใสได้เหมือนเดิม
จากราคาปกติ 1,290 บาท พิเศษวันนี้เหลือเพียง 650 บาท สนใจสั่งซื้อเจลแต้มสิวbihakuและติดต่อขอเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ที่ 089-148-0288 และ 028865276 ถึง 7 ต้องbihaku